ทั้งคู่มีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้าง
อยู่มาวาเลนไทน์นี่ปีที่หกละถึงตอนคบกันหลังๆเนี่ยค่ะมันจะแบบมีความห่างหรืออะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้แบบ เอ่อฟู่ฟ้าเหมือนตอนแรกใช่ไหมที่แบบว่าเราแบบมีความหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีความเป็นคู่ชีวิตกันมากขึ้นคือเขารู้ทุกมุมของเราเรารู้ทุกมุมของเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่อยากให้มองว่าแบบว่าที่ทุกวันนี้แบบบางทีมันแบบมีความเหมือนเพื่อนหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบความรักจืดจางหรือแบบหมด passion หรืออะไรแต่ว่าด้วยการด้วยการใช้ชีวิตอย่างเงี้ย คือคุณเข้าใจว่าแจ็คทำงานก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากจากแจ็คที่จะต้องมามีเวลาให้เราหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกว่าคุณเข้าใจแล้วก็อยากให้เราอ่ะเป็นแบบเนี้ยคือไม่ได้ต้องการอะไรที่แบบมาหวานเหมือนแต่ก่อนแล้วคือเขาชอบคิดว่าแบบคุณยังต้องการความรักที่แบบหวานเหมือนแต่ก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ต้องการแล้วคือทุกวันนี้เรารู้รู้อยู่แล้วว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาอะไรอ่ะเขาคือคนแรกที่คอย support เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้แจ็ค เออ ดูแลสุขภาพช่วงนี้ทำงานเยอะอะไรอย่างงี้ก็จะได้ อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยไปนานๆค่ะไม่อยากให้คิดมากค่ะ
ครับก็สำหรับผมนะฮะวันวาเลนไทน์นะฮะผมก็ บอกรักคุณทุกวันอยู่แล้วในเรื่องของแบบการแบบก่อนนอนบอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเราคบกันแบบเพื่อนแล้วเราให้อยากอยากให้คุณแบบว่าไม่ต้องไปฟังใครอ่ะเวลาแบบใครในวงการบันเทิงเขาแซวก็คือแบบมันคือแกล้งอ่ะแล้วก็ไม่ต้องไปเชื่ออะไรเพราะว่ามันเป็นงานไงเราก็กลัวคุณทุกข์หรือเครียดอะไรเงี้ย
บางทีก็อาจจะไม่ได้แกล้งก็ได้นะอ่ะ
นี่ นี่
อ่ะ อ่ะพูดพูดต่อขอโทษขอโทษ
แล้วก็ กลัว แล้วแล้วก็แบบว่าอย่าไปคิดมากมันเป็นแบบมันเป็นแบบเหมือนเขาจะชอบแบบอำกันเล่นๆเหมือนแบบเขาแซวกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบอย่างสมมติเหมือนใครอำอะไรคุณมาคุณก็ไม่ต้องเชื่ออะไรเลยก็อย่าไปฟังใครอ่ะต้องเชื่อใจเราคนเดียวเพราะว่าเราไม่นอกใจคุณอยู่แล้วเรารักคุณคนเดียวอะไรเงี้ย เอาตรงถ้าถ้า วันนี้ไม่มีเราคุณก็อยู่ไม่ได้หรอกคุณก็เศร้าอ่ะ เขาก็ขาดเราไม่ได้หรอก ถ้าในมุมมองผมนะ
อ่าในมุมมองคุณใช่
เออเพราะฉะนั้นก็อย่าอย่าเลิกกับเราอย่าทิ้งเรา <laughs> แบบร่วมใจ
เอาดีๆเห็นความดีอะไรของเขา
เขาเขาเป็นคนแบบเก่งอ่ะเขาเป็นคนเก่งแล้วก็แบบว่าสอนเราได้หลายๆอย่างอะไรเงี้ย เขาดูแบบคือเขาดูเป็นผู้ใหญ่
จะขอบคุณ จะขอบคุณอะไรเขาไหม
ขอบคุณที่แบบเอาจริงถ้าเลือกคุณได้อยากให้คุณเป็นแม่เรามากกว่าแม่เราทุกวัน <laughs> เพราะแม่เราแม่เราวันๆอ้าวไปทำงานแล้วลูกเออเดี๋ยวแม่เล่นเอฟเว่นก่อนแล้วเล่น Facebook แป๊บนึง
เออ แล้วได้ห่วงลูกบ้างไหมแม่เรา
ไม่ห่วงเลย
ห่วงใคร
ห่วงดีเจนุ้ย
เออ
อ๋อเหรอแม่เปิ้ลอ่ะ
รู้เรื่องชีวิตดีเจนุ้ยแม่เปิ้ลผมอะ
เหรอ
รู้เรื่องชีวิตดีเจนุ้ยมากกว่าผมบอก
โอ้ตามคุณนุ้ยเหรอ
แจ็ค แจ็คไปเจอนุ้ยเหรอบอกนุ้ยด้วยนะลูกอย่ากินก่อนนอนเพราะมันเป็นกรดไหลย้อน
นี่รู้ยิ่งกว่านี่ตกใจเลยเนี่ยทำไมแม่รู้
ไม่เคยไป จริงๆแม่ผมอะ
แต่กับเราเป็นยังไงแม่เปิ้ล
ไม่รู้ชีวิตผมเลย <laughs> แต่คนอื่นรู้หมด
อื
เขาไม่ได้เป็นห่วงอะไร
เออ
นั่นแหละ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นแม่ก็ยังน่ารักกับผมเหมือนเดิมพูดไปเลย
เอาดีๆพูดกับคุณดีๆสิ
อ๋อก็ก็รักคุณนะฮะแล้วก็ขอให้คุณแบบว่ามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีเงินทองเข้ามาเยอะแล้วก็
ค่ะ วันเกิดกูอีก
ขอให้อ่าโชคดีแล้วกันนะ
นี่
รัก
อ้าว
จะเลิกว่าวะโชคดีแล้วกัน
ถ้าโชคดีก็ต้องไม่อยู่ตรงนี้นะ
โชคดีแบบไปด้วยกัน
อ๋อโชคดีไปด้วยกันโอเค
เออ
ค่ะ
มึงอย่าไปอวยพรเขาว่าให้สิ่งไม่ดีแบบออกจากชีวิตเขาไปนะ
เออไปเลยนะ
ไอ้ประโยคนี้มึงอย่านะ
ใจเย็นสิภูเขาไฟโฟจิ
โชว์หวานหน่อยไหมโชว์หวานหน่อยสิเออหกปีแล้วเนี่ย
โชว์หวานหน่อยตามธรรมเนียมรายการเรา
ค่ะ
อ่ะโชว์หวานหน่อยสิ
จูบเหม่งจูบอะไรก็ว่าไป
อ่ะมือมือชอบหอม
จูบหน้าผากอะไรก็ว่า
จูบ
มือ
เขา
ปาก
ชอบหอม
หอมมือเขาชอบหอมมือค่ะ
นี่นี่อ่าหอมมือเฮ้ยข้างนี้ว่ะนี่สัก
หอมแก้มมีไหมหอมแก้มมีไหม
ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
เขินไม่ได้
อุ้ยอย่าเรื่องมากนะแจ็คมาเร็วๆค่ะ
อ่ะ
เออ
เออ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.